สวัสดีค่ะทุกคนพบกับคลิปของ YuiUr อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ YuiUr จะมาพาทุกคนค่ะท่องเว็บของ Pandora ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมสินค้าของ Pandora นะคะให้ทุกคนได้เข้าไปเลือกช็อปว่ามีไอเทมอะไรแล้วแต่ละไอเทมทำมาจากอะไรความหมายเป็นยังไงนะคะ ชื่อไอเทมชื่ออะไรนะคะวันนี้ YuiUr จะมาพาทุกคนเข้าเว็บไซต์นี้ค่ะเพื่อที่จะเห็นสินค้าของ Pandora ที่ลงในช็อปประเทศต่างๆนะคะทั้งหมดเลยแล้วที่สำคัญนะคะทุกคนคือมันเหมาะมากๆเลยกับสายเกรงใจแบบเรานะคะเวลาที่เราไปช็อปทุกคนเกรงใจไหมเวลาที่ต้องไปถามพนักงานอ่ะแล้วพนักงานอยู่ในช็อปอ่ะมีไม่กี่คนแล้วเราต้องไปถามไปรอถามกว่าเขาจะบริการคนอื่นเสร็จเราต้องแบบ มาถามเขาว่าชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่บางทีเราก็เกรงใจเนาะเราก็อยากรู้หลายๆไอเทมใช่ไหมคะแต่ว่า วันนี้ค่ะดูคลิปนี้แล้วจะตัดปัญหานั้นไปได้เลยเพราะว่าเราจะเห็น ไอเทมต่างๆในนี้แล้วเราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าเราชอบไอเทมไหนบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่สามารถตัดสินใจได้จากตรงนี้เลยนะคะแล้วค่อยแคปรูปไปแล้วก็เอาไปให้พนักงานดูที่ช็อปเพื่อที่จะดูอีกทีว่าเอ้ย ของจริงถูกใจเราหรือเปล่าเอาหรือไม่เอานะคะคือตัดปัญหาแบบต้องถามราคาพนักงานทีละชิ้นทีละชิ้นเลยเพราะว่าเวลาที่เราไปถามราคาพนักงานพนักงานเขาก็ต้องเอาไปเปิดในแคตตาล็อกอีกอะไรเงี้ยมันก็จะเสียเวลาแล้วก็อาจจะแบบเสียอารมณ์ของใครหลายๆคนนะคะวิธีนี้แก้ปัญหาได้ดีเลยทีเดียวนะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงนะคะทุกคนเพื่อที่จะให้เห็นหน้าเว็บแล้วก็เข้าไปพร้อมๆกันนะคะโอเค
อันดับแรกนะคะทุกคน YuiUr ขอให้ทุกคนเข้าอินเทอร์เน็ตที่เป็นเวอร์ชันของ Chrome นะคะ ไม่เข้าเวอร์ชันที่เป็น Explorer เนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะเป็นรูปภาพ เพราะฉะนั้น Chrome มันไวนะคะ ก็เข้าอินเทอร์เน็ตที่เป็น Chrome เนาะ โอเคค่ะ อย่าเข้า Explorer นะ Explorer คือแบบหนักมากช้ามาก เสียเวลามากโหลดอยู่นั่นแหละนะคะ อ่ะ YuiUr ขอให้ทุกคนเข้า www.pandora.net ค่ะ www.pandora.net นะคะ โอเค อ่ะ ไหมคะ นี่นะคะ www.pandora.net สังเกตดูตรงนี้ จะเป็น Thailand นะคะ แค่พิมพ์คำว่า www.pandora.net แล้วกด enter เลย ก็โอเค มันจะเด้งมาที่ประเทศไทยก่อนอันดับแรกนะคะ ปรับกล้องหน่อย โอเคค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะ YuiUr ขอแนะนำก่อน ตรงนี้มันจะเป็น Topic ข้างบนตรงนี้นะคะ จะเป็นหมวดหมู่ค่ะ ก็จะมี New In นะคะ มี Charm Rings Bracelet Necklace Earring Collection อะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้ง่ายๆ โดย ถ้าเกิดเรามีในใจอยู่แล้ว เราก็เลือกดู นะคะว่าเราจะเข้าดู collection ที่เป็นประมาณไหนดี อย่างเช่นสมมุติว่างาน charm นะคะ เราเอามาตรงเนี้ย มาแช่ไว้ที่ charm แล้วก็ลงมา ถ้าเราจะดูตรง pendant นะคะ ตรง category นะคะ อ่ะ กด pendant ค่ะ งาน pendant จะโชว์ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะคะทุกคน นี่ เราจะได้เห็นหน้าตาของงาน pendant dangle charm ทั้งหมดเลย pendant dangle charm ก็คือจะเป็นพวกที่เนี่ยค่ะ เป็นห้อยๆลงแบบนี้นะคะ เป็น charm ลักษณะห้อยๆลงแบบนี้ นะคะ แล้วก็ลองมาเลือกดูนะคะ ทีนี้มันจะมีเขาเรียกว่ามีเป็นราคาบอกอยู่เห็นไหมคะ ทุกคนสังเกตดูนะ จะมีราคาบอกอยู่ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะดูราคาตรงนี้ได้เลย ราคาตรงนี้เป็นราคาเหมือนกันเท่ากันกับที่ช็อปแพนดอร่าค่ะ ตามในห้างอะค่ะ ราคาเท่ากันเลย เราสามารถที่จะเอาราคาตรงนี้ เป็นหนึ่งใน การตัดสินใจอีกอันนึง คือบางคนอะคือนอกจากรูปแบบแล้วก็จะดูราคาประกอบด้วยใช่ไหม แต่บางคนไปที่ช็อปแล้ว ก็ไม่กล้าที่จะถามพนักงานบ่อยๆซ้ำๆว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย เพราะว่าพนักงานเขาก็จะต้องเดินไปเปิดที่แคตตาล็อก แล้วก็จะต้องดูราคาที่แคตตาล็อก เราก็อาจจะเกิดความเกรงใจเขาใช่ไหมว่าเฮ้ยเราก็ไม่อยากถามเขาบ่อยๆอะไรเงี้ยในชิ้นที่ถูกใจ เพราะฉะนั้นค่ะทุกคน ใช้วิธีนี้ดี สะดวกด้วยสบายใจด้วย ก็คือมาเข้าดูก่อน ว่าตัวที่เราอยากจะได้มีในไทยไหม มีในช็อปไทยหรือเปล่า ซึ่งสินค้า สำหรับเว็บนี้นะคะสำหรับหน้านี้ ที่ UR พาเข้า เป็นสินค้าที่ launch ลงที่ช็อปไทยแลนด์ค่ะ แต่ว่าช็อปไทยแลนด์มีหลายที่ จะตกที่ช็อปไหนไม่รู้ช็อปไหนยังมีสินค้าตัวที่เราอยากได้ไม่รู้นะคะ ตัวที่เราอยากได้อาจจะหมดไง เราเห็นราคาแล้วทีนี้ มันจะมีชื่อค่ะทุกคนนี่เห็นไหมอย่างตัวนี้ใช่ไหมราคา 2,050 บาท มันจะมีชื่อค่ะ กดเข้าไปค่ะ ข้างๆค่ะทุกคนจะมีคำอธิบายเห็นไหมคะ จะมีคำอธิบายไว้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมี item ด้วย ทุกคนสามารถที่จะเนี่ยค่ะ เวลาถ่ายรูปไปนะคะ ให้ถ่ายแบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะคะ ที่จะเอาไปให้พนักงานที่ช็อปดู ถ่ายแบบนี้ให้มันติดตรงนี้ด้วยนะคะ พนักงานเขาก็จะดู ตัวนี้แหละ ดูโค้ดตัวนี้ แล้วเขาก็จะเอาไป search ในระบบว่ามีสินค้าที่สต็อกเขาหรือเปล่า นะคะ ง่ายไหมส่วนราคาก็จะตามนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะบอกไว้ว่าแบบ ทำมาจากอะไรนะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่รู้ว่า silver คืออะไร คลิกเข้าไปดูได้นะคะ เขามีให้อ่าน เนี่ย silver คืออะไร jewelry guide นั่นนี่เลยนะคะ ก็จะมีบอกหมดเลยนะคะ อ่ะ เห็นไหมง่ายไหมอ่ะลองคลิกเข้าไปนะคะนี่ ทำมาจากแบบ Mix Stone Mix Stone นี่มีอะไรบ้างนะคะ มี Cubic Zirconia มีคริสตัลคริสตัลคืออะไร Cubic Zirconia คืออะไร สามารถที่จะคลิกเข้าไปอ่านได้เลยนะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวพาดูงาน charm ตัวใหม่นะคะ เมื่อกี้เราคลิกที่ Pendant เนาะ Spacer ใครอยากรู้ว่า Spacer คืออะไร คลิกเข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยว UR พาคลิกเข้าไปแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ Spacer นะคะทุกคน แต่ละตัวราคาเท่าไหร่ อันนี้มันจะมารวม all material เลยนะคะ นี่ Spacer นะคะ ใครที่แบบอยากจะช็อป Spacer นะคะ ก็สามารถมาเลือกหมวดหมู่ได้ว่าแบบเอ้ย Spacer มีกี่แบบอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยไปตามหาเอาว่ามีอยู่ที่ช็อปไหนนะคะ ช็อปไหนยังเหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ Charm เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ ตรงนี้ก็คือ all material งาน Pandora ก็จะมีทั้งงานที่เป็นงานเงิน งานทอง 18K 14K งาน Two Tone งาน Pandora Rose งาน Pandora Shine งาน Glass Charm Murano Glass นะคะ งาน Enamel งาน Charm with Stone ก็คืองาน charm ที่มี Stone นะคะ คือมีพลอยลองคลิกเข้าไปดู ก็จะรวบรวมทั้งหมดเลยนะคะ งานทุกชิ้นจะมี พลอยฝังอยู่ไม่จุดใดก็จุดหนึ่ง ก็จะถูกรวบรวมใน หน้านี้นะคะอ่ะ ตัวอย่าง พาดู ตัวที่เป็น สมมุติว่าเราเน้นแค่ Sterling Silver คือเราอยากดูแค่ charm ที่เป็นงานเงินนะทุกคน คลิกเลยค่ะ Charm ก็จะไม่มีงาน rose มาปนนะคะ ในการเลือก เห็นไหม เราก็ลองคลิกดู คลิกดู ไล่ดู มาถึงตรงนี้ show all ค่ะ ที่ show all นะคะ พอคลิกขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหม มันจะบอกว่าตอนนี้เรากำลังดูอยู่ที่แคตตาล็อกหน้าที่ 2 จากทั้งหมด 46 หน้า นะคะ เร็วนะ ถ้าเข้าผ่านโคมมันเร็วค่ะ ถ้าเข้าผ่าน Explorer โอ้โห โหลดจนเสียอารมณ์ นี่นะคะ แล้วก็นั่งไล่ดู เอ้ย charm ตัวไหนน่ารักดี แนะนำว่านั่งไล่ดูให้หมดเลยนะคะ นี่ตัวนี้ก็น่ารักนะคะทุกคน Dream Catcher น่ารักมากๆเลย เนี่ย เห็นไหม Dream Catcher น่ารักมากเลย Open Works นะคะ เนี่ย น่ารัก มาสามารถที่จะมาเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ คือเลือกไปเลย เลือกไปเยอะๆเลยนะคะ แนะนำเลย นั่งเลือกที่บ้านแล้วก็แคปแคปแคปถ่ายรูปไป เอาไปให้พนักงานที่ช็อปดูสบายใจด้วย ไม่เสียเวลาด้วยนะคะ แล้วก็ได้เลือกแบบสะใจเลยนะคะ แนะนำว่าเลือกไปเผื่อเยอะนะคะ เพราะว่าช็อปที่เราไปอาจจะไม่มี ตัวที่เราอยากจะได้ก็ได้นะคะ มันอาจจะหมดสต็อกอะไรอย่างเงี้ย คือพาดูแต่ charm เพราะว่าเราชอบสะสม charm นะคะ ลองดูอย่างอื่นบ้างนะคะ Snake Chain บ้าง Bracelet นะคะ ใส่ที่แขนบ้าง นี่นะคะ มี charm แล้วก็จะควรที่จะมีนะคะเนี่ยราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อ่ะสามารถที่จะเลือกดูได้อะคือมันก็เยอะอะค่ะ จะได้แบบไม่เสียเวลานะคะ เลือกให้ตรงกับวัตถุประสงค์เราก็คือคลิกดูตรงนี้เลยนะคะ ก็คือคลิกดูตามนี้เลยนะคะ ทีนี้ YuiUr จะพาทุกคนลงมาตรงนี้ค่ะ ลงมาข้างล่างสุดตรงนี้ Change Location นะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนสามารถที่จะคลิกเข้าไปได้ เพื่อที่จะมาดูว่างาน Pandora นะคะ มีขายที่ประเทศไหนบ้าง ที่โซนไหนบ้างนะคะ เห็นไหม ก็จะบอกโซนว่า Pandora มีขายที่ไหนบ้างนะคะ ทุกคน อย่างตัวนี้นะคะ เราก็คลิกเข้าไปที่แอฟริกาใช่ไหม มีประเทศอะไรบ้างคะที่มีช็อป Pandora เห็นไหม อเมริกาค่ะ มีประเทศอะไรบ้างที่มีช็อป Pandora นะคะ เราก็จะรู้ เพราะว่าสมมุติว่าเราไปเที่ยวอย่างนี้ใช่ไหม บางคนก็จะแบบ เฮ้ย อยากจะได้สินค้าที่ตัวงาน Pandora ที่แบบมีขายในประเทศนั้น ที่แบบอยากจะเก็บสะสมเป็นคอลเลกชันสะสมของประเทศนั้นอะอยากจะมี อย่างเช่น ถ้าเกิดเราไปเที่ยวแบบออสเตรเลียอย่างเงี้ย เราก็ไปซื้อ charm ที่เป็น charm แบบสัญลักษณ์ของออสเตรเลีย Opera House ก็คิดตั้งนาน เนื่องจากว่า charm บางตัวนะคะ ทุกคนต้องบอกก่อนเลยว่า charm บางตัวมีขายแค่บางประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น item ที่แบบหายากมากๆเลยอย่างเงี้ย เราไปตามล่าหาเงี้ยคือแบบเฮ้ยมันดีนะคะ เผื่อใครที่แบบชอบสะสมนะคะ มาที่เอเชียแปซิฟิกใกล้บ้านเรากันบ้างนะคะพาดูที่ออสเตรเลียค่ะทุกคน คือวันนั้นเรานั่งดูอ่ะ แล้วเราเข้าไปดูของญี่ปุ่นนะทุกคน คือแบบโอ้ยของญี่ปุ่นน่ารักมาก คือแบบ charm ที่มีขายที่ญี่ปุ่นอ่ะ แต่แบบหาที่ไทยไม่ได้อ่ะ คือแบบอยากได้มาก มันเป็นตัวหนึ่งที่แบบใส่ชุดกิโมโนอ่ะ โอ้อยากได้มาก เพราะเราเป็นคนชอบเที่ยวญี่ปุ่นมาก อ่ะ อันนี้ของออสเตรเลียนะคะ วิธีการเลือกดูก็เหมือนกันค่ะทุกคน แต่เว็บไซต์ของแต่ละประเทศก็อาจจะแบบวิธีการจัดเรียงก็อาจจะไม่เหมือนกัน แต่สามารถค้นหาได้เหมือนกันค่ะออชามบ้าง อันนี้ของออสเตรเลียนะคะ นี่เห็นไหมก็สามารถที่จะมาหาได้เหมือนกัน แต่ว่าสกุลเงินนะคะ ทุกคนต้องบอกไว้ก่อนว่าสกุลเงินตรงนี้จะเป็นสกุลเงินของประเทศนั้นๆนะคะ เผื่อใครไปเที่ยวออสเตรเลียนะคะ จะบอกว่า ของออสเตรเลียก็น่ารักนะคะ มันจะมีแตกต่างกันแค่บางตัวเท่านั้นแหละ บางตัวคือแบบไม่มีขายในประเทศอื่นเลย มีขายแค่ในประเทศนั้น แต่ว่า บางตัวแบบ ก็จะมีขายในทุกประเทศอย่างนี้ก็มี เราจำได้ว่าเราอะนั่งดู ของไทยนะ ในเว็บไทย เราไม่เห็นตัวนี้นะ เอาจริง เราว่าเรานั่งดูหมดอยู่นะ เพราะว่าวันนั้นเราเลือก เพราะว่าเราจะไปซื้อ แต่ว่าตัวนี้เหมือนเห็นของไทยก็มีนะคะ เนี่ยตัวปลาคาร์ฟเนี่ยที่ไทยก็ไม่มีนะ จริงๆ เราว่าเราดูไม่ผิดนะ เนี่ยค่ะ วิธีการเลือกก็จะประมาณนี้แหละ ง่ายๆนะคะทุกคน นี่ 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 เดี๋ยว อ่ะ ลงมาข้างล่าง เดี๋ยวเอาอีกสักประเทศหนึ่งละกัน เพราะว่ามันจะมีวิธีการเลือกภาษาอยู่ อ่ะ เอาอีกสักประเทศแล้วกันนะคะ เอาที่ประเทศจีนแล้วกัน อ่ะ ลองเข้าประเทศจีน เพราะว่าประเทศจีนเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ คอลเลกชันสวยเหมือนกันนะคะ อ้าว ทำไมมันไม่เข้าสักที อ๋อ จีนมันก็จะมีแบบ ไอ้นี่เนาะ หลากหลาย ฮ่องกงมาเก๊าอะไรเงี้ย ก็จะมีเวอร์ชันให้เลือก เราเลือกเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะทุกคน คือเวลาเข้าไปในแต่ละประเทศนะคะ มันจะมีให้เลือกว่าเราจะเอาภาษาอะไร ระหว่างภาษาที่เป็นภาษาท้องถิ่นเขา หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเราไม่รู้ภาษาท้องถิ่นเขา เราก็เลือกภาษาอังกฤษนะคะ เนี่ยอย่างตัวเนี้ย ที่ไทยไม่มีนะคะ เนี่ยตัวเนี้ยที่ไทยไม่มีนะ ต้องไปซื้อที่จีนนะคะ นี่ ก็ลองเข้ามาเลือกนะคะ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการที่จะหางาน สินค้าแพนดอร่าโดยที่ นั่งหาที่บ้าน แล้วก็ครอปรูปไปเพื่อไปให้พนักงานดูที่ช็อปไม่เสียเวลาด้วย ไม่เกรงใจในการถามด้วย ไม่รู้สึกแบบเขินด้วยนะคะ ก็ได้เลือกแบบสะใจเลยด้วยนะคะ ก็ได้เห็นคอลเลกชันต่างๆของ Pandora ทั้งหมดเลยด้วยนะคะ ว่าแบบมีในประเทศอะไรเผื่อว่า มีแล้วเราจะเก็บไว้แคปไว้แล้วเป็นช่วงเวลาที่เราไปเที่ยวพอดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปซื้อก็ได้นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง วิธีการเคล็ดลับที่ UR มาบอกสาวก Pandora ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาแชร์อีกนะคะ ต้องคอยติดตาม ยังไงอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้มันเริ่มยาวมากๆแล้วนะคะ ก็เกรงใจคนดูนะคะ เดี๋ยวจะพยายามหาทริค อื่นๆนะคะ มาแชร์อีกถ้าเกิดแบบมีโอกาสนะคะ โอเค ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะ บ๊ายบาย